ครับสวัสดีครับพี่น้องช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรแห่งที่ราบสูงนะครับครับวันนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาเบิ่งบักทันที่ดกแห้งนะครับบ่ฮู้ว่าเป็นพันธุ์อีหยังนะครับพี่น้องครับแต่ว่าเท่าที่บ่าวศักดิ์ศรีไปถ่ายสวนมานี่บ่เคยเห็นพันธุ์ใดดกส่ำพันธุ์นี้มาก่อนนะครับพี่น้องครับแล้วก็อีกที่สำคัญนะครับรสชาติได้ชิมของเพิ่นแล้วนะครับพี่น้องครับอู้แซ่บหลายครับพี่น้องสำหรับบักทันพันธุ์นี้เนาะครับเนาะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเฮามาพ้อกับเจ้าของสวนเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับเอื้อย
สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
อ่า ชื่อต้อยนะคะ ต้อยปานิสรา
ครับ
เฟซบุ๊ก ต้อยปานิสรานะคะ สวนเสบียงบนดิน
ครับผม เสบียงบนดินพิกัดเฮาอยู่ไสครับนี่ครับ
ครับ อยู่ที่อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
โอ้ตัวนี้เป็นพุทรากางมุ้งเนาะครับพี่เนาะ
ครับผม
สายพันธุ์หยังครับนี่ผมคือบ่เคยเห็นมาก่อนมันดกคักปานนี่
อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นพันธุ์แดงอินเดียค่ะ
แดงอินเดีย
ค่ะ จริงๆ ถ้าอากาศหนาวเขาจะมีสีแดงนะคะ สีแดงแบบนี้ แต่ทีนี้อากาศเมืองไทยค่อนข้างร้อน
อืม
มันร้อนนะคะบ้านเฮา
โอ้ปีนี้แฮงบ่หนาวเลยเนาะครับปีนี้เนาะ
ค่ะ พอมันร้อนก็คือมันก็เลย สีแดงมันก็เลยหายไปกับ <laughs> ลมหนาว
อ๋อมีมีผลต่อรสชาติอยู่บ่ครับ
ไม่มีผลต่อรสชาตินะคะ แต่ว่ามีผลต่อสีนะคะมีผลครับ
อืม มีผลต่อสี
มีผลต่อสี
อืมปกติสีมันสิเป็นสีแดงเนาะครับตรงนี้เนาะ
แมนค่ะเขาจะแดงแบบแดงทั้งลูกเลยค่ะแบบเนี้ยจะแดงทั้งลูกเลย
ครับ อืม
แต่ที่นี่พออากาศร้อนปุ๊บเขาก็จะถ้าใกล้จะสุกเนี่ยจะขาวๆซีดๆแบบนี้นะคะทานได้เลยนะเนี่ยทานได้เลย
ครับ อ๋อ ครับ
หวานกรอบอร่อยมากค่ะ
โอ้เฮาเฮาปลอดภัยแม่นบ่ครับกินพุทรากางมุ้งนี่ครับผม
นะคะ ปลอดภัยค่ะ
โอ้นี่ครับการันตี
เก็บเด็ดทานได้เลยนะคะเด็ดทานได้เลย
เด็ดทานได้เลย ผมชิมแล้วครับหวานแห้งต้นนี้ครับมันมันมีกลิ่นเฉพาะเนาะครับมีความหอมว่ามันนี่
<laughs> ค่ะ อันนี้จะเนื้อเยอะ
ครับ
นะคะ
อืม
เนื้อหลาย
ครับ
เมล็ดจะเล็ก เม็ดน้อยหน่อยค่ะ เม็ดน้อย
โอ้เม็ดในหน่อยเนื้อหลายเอ่อตอนตอนนี้ตลาดเป็นจังไดครับสำหรับพันธุ์นี้ครับผม
นะคะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะมันจะใหม่มาก
ครับ ใหม่มาก
ค่ะ พี่เพิ่งปลูกปีแรกค่ะ เพิ่งปลูกปีแรกนะคะ ก็กำลังจะทดลองตลาด เนี่ยใกล้จะสุกแล้วใกล้จะได้ออกตลาดแล้วนะคะ
ครับ
ใกล้จะได้ออกตลาด แต่ว่าก็ต้องมาทดลองรสชาติก่อนว่า ไปได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
เราตัวเราเองเราต้องเทสก่อน เทสคุณภาพ
อืมแต่ว่าผมเห็นพี่ปลูกแซมกันกับพันธุ์ที่
นะคะ สามรส
สามรส
ค่ะ
สามรสนี่คือเก็บไปเบิดแล้ว
ครับ
เป็นเป็นจังไดครับคือคือได้มาปลูกแซมกับสามรสในพันธุ์นี้
มามาถึง อ่าพันธุ์นี้เห็นเขาบอกว่า
ครับ
มันจะช่วยในการให้พันธุ์อื่นๆในสวนเราเนี่ย มีผลดก เพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยดกนะคะ
โอ้
หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอามาช่วยผสมเกสร
ครับผม
ช่วยผสมเกสรนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วสามรสเนี่ยเขาก็ดกในตัวอยู่แล้วนะคะ
อื ม
เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเอาพันธุ์นี้มาเพื่อช่วยให้ติดผลดีขึ้น
ครับ
นะคะ ช่วยให้ติดผลดีขึ้น
ลักษณะเพิ่น เพิ่นสิเป็นพวงแม่นบ่ครับ
ครับ คือเขาเขาจะดกมาก พันธุ์เนี้ยเขาจะดกมาก ดกด้วยตัวของเขาเองนะคะ
อืม
ดกด้วยตัวของเขาเอง แล้วก็เขาจะออกลูกเป็นชุดๆนะคะ
ครับ
ต่างกับสามรส สามรสเนี่ยจะออกทอด เอ่อ เขาเรียกอะไรอ่ะ ออกผลไปเรื่อยๆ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 นะคะ
ครับ
แต่สำหรับแดงอินเดียเนี่ยคือจะออกสมมติชุดนี้หมดถึงจะติดอีกรุ่นหนึ่ง
โอ้ นี่สังเกตเพิ่นสิบ่มีหน่วยน้อยบ่มีดอกเลยจั่งซี้
ครับ แม่นครับ
โอ้แต่ว่า
แต่ถ้าสามรสเนี่ยจะมีหน่วยหน่อยแซมเนาะค่ะเนี่ยเนี่ย
สามรส ครับผม
จะมีหลายรุ่นเห็นไหมคะ
อ
นี่เนาะมันจะเป็นมันจะเป็นรุ่นๆแบบนี้สามรสจะเก็บได้เรื่อยๆตลอดนะคะตลอด
ืม อ๋อ นี่ข้อดี
ถ้าเรายังไม่ตัดทำสาวจะเก็บได้เรื่อยๆตลอดทั้งปี
ครับผม
นะคะแต่ว่าสำหรับพันธุ์นี้เขาจะมีความดก แต่เขาจะออกเป็นชุดๆนะเป็นชุดๆเลยจ้ะดกแบบนี้เลยค่ะ
ครับ อืม
ดกกิ่งแบบว่า
เป็น
เราต้องหาที่เท้ากิ่งให้เขานะคะ ไม่งั้นจะหักหมดเลย
โอ้ นี่ต้องมี ต้องมีไม้มาคาด
ครับ
โอ้ มันคือบักแอปเปิลเลยเดะนี่พี่ แม่นบ่
<laughs> แม่นครับ
เนี่ยๆตัวนี้แดงเห็นชัดเจนเลยครับ
อ่าใช่ คือเขาต้องมีแสงแดด
อืม
แล้วก็อากาศเย็น กลางคืนอากาศเย็นมากๆ
ครับ
กลางวันแดดจ้าๆ
โอ้
เขาจะแดง
ครับ เขาจะแดงขึ้น แต่ว่าตอนนี้ใกล้แล้วแม่นบ่ครับ
ครับ
ใกล้สิพอเก็บแล้วแม่นบ่
นี่เก็บได้แล้วค่ะ พอ พอเขาไม่ นี่นะคะ แบบนี้ก็เก็บได้แล้ว
ครับ ถ้ามี มีออกสีแนวใดครับมันเก็บได้อ๋อ
อ่า
นี่มีสีน้อยหนึ่งนี่ก็เก็บได้ล่ะ
คือต้องให้ปกติแล้วเขาจะเขียวเข้ม
ครับ
นะคะ ที่นี่มาเพราะมันบ่หนาวเนาะค่ะถ้ามันหนาวนี่เขาจะดูว่าเขาผิวแดงเนี่ยแดงแบบนี้
ครับ
แดงแบบนี้ยิ่งแดงยิ่งอร่อย
โอ้ นู่นแดง มีสีแดงครับ
นี่นะคะ แดงยิ่งยิ่งแดงยิ่งอร่อยแต่ทีนี้ว่าด้วยสภาพอากาศตอนนี้คือมันร้อน
โอ้ ครับ
มันห่อนนะนะคะบ้านเฮามันห่อน
อืม
เขาก็เลยไม่เป็นสีแดง พอไม่เป็นสีแดงปุ๊บเราก็เฮากลับมาเบิงที่เขาขาวซีดๆเลยค่ะ
ครับ
ขาวซีดๆเนี่ย ก็จะเก็บได้แล้ว เริ่มเริ่มสุกแล้วเนี่ย อย่างที่พี่เด็ดให้ชิมนะคะ แบบนี้ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้
อืมโอ้
เนาะ
เนื้อหนาแรงเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เนื้อฉ่ำแรง
เนื้อหนานะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะคะ
อืม
เป็นตัวใหม่
ครับ
นะคะ
น่าสนใจแรง
ไซส์จะพอๆกับพุทรานมสดนะคะ ลูกจะใหญ่ซ้ำไข่ไก่เนาะบ้านเฮาอ่าบ้าน
ครับ รสชาติแตกต่างกันจั่งใดกับพุทรานมสดครับพี่
อ่ามันมันแล้วแต่ความชอบของคนนะ
แม่นบ่
บางคนก็ชอบทานนมสด แต่สำหรับพี่พี่มองว่ามันจืด แต่อันนี้คือเขาจะได้รสหวานนะคะ
อืม
อันนี้จะหวานกรอบ
อ๋อนมสดมันก็สิคือจั่งชื่อมัน
นะคะ
นมสดนี่มันก็สิบ่หวานอยู่แล้วเนาะครับเนาะอืม
ครับครับ อืม มันแล้วแต่คนชอบ ถ้าคนไม่ชอบรสหวานก็อาจจะชอบเป็นนมสดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งบางท่านแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีข้อเด่นข้อด้อยต่างกัน
ครับผม
นะคะ อันนี้คือจะเน้นหวาน ได้หวานหวานมาก
โอ
ใช่ไหม้ได้ชิมแล้วใช่ไหม
ชิมชิมแล้วครับประทับใจแฮง
อ่า
<laughs> มันหวานมันแซ่บดีดีไหมครับ
<laughs> นะคะ
ปกติผมไปชิมบักทันนำตลาด อ่ะผมผมชิมแล้วผมขอแชร์แหน่หน่อยหนึ่งมัน มันสิเป็นออกรสชาติฝาดๆเกิดจากอิหยังครับ ฝาดนิดหน่อย ฝาดติด
มันเป็นที่สายพันธุ์นะคะสายพันธุ์ด้วยหนึ่งแล้วก็สองการดูแลระบบน้ำระบบปุ๋ยปุ๋ยดินปุ๋ยน้ำก็มีส่วนนะคะ
แม่นบ่ครับ ครับ อืม
ดูแลเรื่องปุ๋ยไม่ได้ดินไม่ได้ก็รสชาติไม่อร่อยเหมือนกับสามรสนะคะบางสวนทำไมรสชาติถึงไม่เหมือนกันก็มีส่วนนะคะดินน้ำปุ๋ยมีส่วน
ครับ โอ้ดินน้ำปุ๋ย
ในการดูแลค่ะการให้น้ำการให้ปุ๋ย
ครับ
ก็มีส่วนนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นพุทราพันธุ์เดียวกันนะคะไม่ได้แปลว่าจะอร่อยทุกพื้นที่เราต้องคอยคอยดูคอยดูด้วย
อืม อ๋อ มัน มันต้องขึ้นอยู่กับพื้นที่นำพื้นที่ที่เฮ็ด
ครับ ครับ
โอ้
คือคือเหมือนกับว่าดินทรายกับดินเหนียวเนี่ยก็จะรสชาติต่างกันนะ
ครับ
แต่ว่าพุทราเนี่ยปลูกได้ทุกสภาพดิน
ครับ ของของพี่นี่เป็นดินหยังครับที่
สำหรับสำหรับแปลงนี้เป็นดินทราย
เห็นอยู่ในขณะนี้ แปลงนี้ดินทราย
ครับแปลงล็อกด้านบนจะเป็นดินเหนียว
โอ
พี่ถึงมีเปรียบเทียบทั้งสองทั้งสองดินเลย
้ ครับ
นะคะแต่ว่าถ้าเราให้น้ำให้ปุ๋ยดีสม่ำเสมอได้ทั้งสองดิน
ครับ ดีหมดเลย
ครับ
โอ
ได้ทั้งสองดิ้ นครับแต่ว่าปุ๋ยน้ำต้องสม่ำเสมอ
ครับ
นะคะคืออ่าถ้าสวนอื่นการดูแลของแต่ละสวนจะบ่คือกันพี่ก็ไม่มั่นใจว่าแต่ละสวนเขาดูแลกันยังไงแต่ถ้าสำหรับพุทราสวนพี่ถ้ารสชาติดีรสชาติอร่อยเนี่ยคือมันอยู่ที่การคุมน้ำกับคุมปุ๋ย
อืม
นะคะการ
สำคัญคือน้ำ น้ำกับปุ๋ยนี่เราต้องให้อย่างสม่ำเสมอแม่นบ่ครับ
ครับ แมนครับแมนอันเนี้ยสำคัญ
โอ้ ครับเสียดายเนาะครับบ่ได้เห็นพุทราสามรสเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ได้มาเห็นแต่แดงอินเดียอยู่นี่
เพราะว่า มาไม่ทันสามรส
มาไม่ทัน
มันวายนะคะนี่นะได้เห็นแต่แดงอินเดียืเนาะ
อ มปกติเราส่งออนไลน์อยู่บ่ครับผม
ส่งตลอดค่ะ
ออนไลน์ก็ส่งสามารถสั่งเข้ามาได้ทาง
ครับ
Facebook เราได้เนาะครับเนาะ
จ้าแต่ว่าออนไลน์เนี่ยพี่จะดูสภาพอากาศด้วยนะ
ครับ
ถ้าอากาศร้อนๆแบบนี้พี่จะไม่ค่อยอยากส่งเพราะพุทรามันจะสุกในกล่อง
โอ้
ทีนี้ต้องดูลูกค้าด้วยว่าลูกค้าบางคนเขารับได้เขาชอบทานพุทราสุก
ครับ
แต่ถ้าลูกค้าบางคนเขาชอบทานเขียวเราจะถามก่อน
อ๋อ
นึกออกป่ะครับบอกท่านนี่มันสุกค่ะมันสุกมันแก่ที่ต้นแล้วถ้าเราส่งอย่างอย่างกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยมันหนึ่งวันถึง
ครับผม ครับ
แต่ถ้าเป็นอ่าโซนทางตะวันออก
ภาคเหนือภาคใต้
ถ้าทางเหนือเนี่ยก็ประมาณสองวัน
สองวัน
อ่าพี่ลองส่งแล้วนะคะทีนี้ถ้าทางใต้เนี่ยจะช้ากว่าสามวันขั้นต่ำเวลาเราเก็บเราต้องเก็บแบบเขียวๆนี่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ถ้าเก็บส่งออนไลน์เราต้องเก็บ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
เราจะเก็บ เก้าสิบถึงร้อยไม่ได้
อืม
นะคะแต่ทีนี้ถ้าถ้าไปแถวกรุงเทพเนี่ยก็ต้องรอ หนึ่งถึงสองวันถึงจะอร่อย
อืม
กรุงเทพจะถึงก่อน
ครับ
แต่ถ้าสมมุติว่าต่างจังหวัดจะพอดี
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าอากาศร้อนเนี่ยมันจะเร่งให้บักท่านสุกไว้
โอ
ผล้ไม้ทุกอย่างนะคะอากาศมีผล ถ้าอากาศหนาวยิ่งหวานยิ่งอร่อย
ครับ
นะคะ ทีนี้
อ๋อ อากาศหนาวดีแม่นบ่ครับพี่โอ้โห
ครับดีครับ ไนโตรเจนมันจะต่ำไง
อืมเฉพาะช่วงนี้บักทันมันแซ่บเนาะแซ่บแฮง
มันจะเฮ็ด ครับ มันจะเฮ็ดให้ผลไม้ทุกอย่างเนี่ย มีรสหวานและอร่อย ถ้าอากาศเย็น
โอ้ได้ความรู้ไปอีกก็ได้ครับพี่ผมผมกำลังรู้ได้นี่เฮ็ดเกษตรมาดนนี่ครับนี่นี่เป็นความรู้ที่
ครับ พี่ก็เพิ่งเรียนรู้นะคะเพิ่งเรียนรู้ว่า
โอ้
ทีนี้พออากาศเริ่มเริ่มร้อนขึ้นนี่ครับ
ครับ
ผลไม้มันก็จะเริ่มเปลี่ยนนะ
โอ
คือรสชาติ้เขาก็จะมีสวิงบ้าง แต่สิ่งที่เราควบคุมได้ control ได้ก็คือน้ำกับปุ๋ยนะคะ
ครับ
ถ้าอากาศร้อนเราก็เพิ่มน้ำ
ครับ
สมมุติว่าเราเฮาเคยให้มื้อละอ่าสามสี่ลิตร อะไรอย่างเงี้ยอาจจะเพิ่มมาเป็นห้าหกลิตรให้เขาประมาณนั้น
ครับ โอ้เราก็ใช้เทคนิคในการดูแลเพิ่มเติมเข้าไปอีก
ครับ ครับผมประมาณนั้น
โอ้ นี่ถือว่าเป็นความรู้นะครับ เดี๋ยวจะมีอีกสายพันธุ์หนึ่งให้เบิ่งแม่นบ่ครับพี่ เป็นพันธุ์หยังเนาะครับหิมะขาวว่าซั่นบ่
หิมะขาวจ้ะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหิมะขาวนะครับนี่พันธุ์ดกที่บ่าวศักดิ์ศรีเอามาฝากพี่ฝากน้องนี่ก็เป็นอ่าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับของสวนพี่เพิ่นที่เพิ่นปลูกเนาะครับดกคักอีหลีแซ่บนำเนาะครับพี่น้องเนาะจังไดมาศึกษาได้ว่าสวนเสบียงบนดินแน่เนาะพี่เนาะ
ครับ ครับ
เขมราฐเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
จังหวัดอุบลราชธานี
จังหวัดอุบลราชธานีครับ
พิกัดอยู่ตรงข้ามขนส่งนะคะ
ตรงข้ามขนส่งเขมราฐเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ได้หลายเนาะเดี๋ยวจีพาพี่น้องไปเบิ่งอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะครับอยู่สวนพี่มีหลายสายพันธุ์ขอบคุณครับพี่ครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ